สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่อง NPL หรือว่าหนี้เสียนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในแวดวง ลูกหนี้เจ้าหนี้นะครับแล้วก็ผมเองนะครับก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Antonio Attorney นะฮะชื่อเดียวกับช่องนี้เลยนะครับก็ ธุรกิจของบริษัทเราก็คือเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้กับลูกหนี้ นะครับสโลแกนของบริษัทก็คือ แก้หนี้ สร้างหนี้ คิดถึงเรานะครับ ผิดผิดไม่ใช่ <laughs> แก้หนี้สร้างหนี้เราจัดการให้นะครับความหมายก็คือว่า อยากจะแก้หนี้ก็คิดถึงบริษัทเราอยากจะสร้างหนี้ก็คิดถึงบริษัทเราแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดพูดตรงๆเรียนตรงๆก็คือบริษัทผมจะเน้นการแก้หนี้ซะมากกว่านะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกนะเราก็อยู่ใน เราอยู่ในเหตุการณ์หรือคลุกวงในแล้วกันนะเพราะว่าผมมีลูกค้าที่มาว่าจ้างบริษัทผมให้เป็นที่ปรึกษานะฮะแล้วก็ เป็นตัวแทนในการเจรจา แก้ไขหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้านะครับหลากหลายธุรกิจนะฮะ เอ่อ ประเด็นตอนนี้มีคำถามว่า หนี้เสียเนี่ยนะฮะมันถึงจุดพีคสุดหรือยังนะหรือว่ามันจะไปได้มากกว่านี้ ผมตอบได้เลยว่ายังไม่ถึงจุดพีคสุด นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหนี้เสียเนี่ยตอนช่วงโควิดเนี่ยเอาง่ายๆนะย้อนกลับไปก่อนโควิดแล้วกันก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วล่ะมันซึมๆนะครับแต่ว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังร้อนแรงอยู่นะจนถึงประมาณปลายปลายปีหกสองเนี่ยยังร้อนแรงอยู่มาก นะจนช่วงก่อนโควิดมาก็เริ่มชะลอนิดนึงนะครับ แต่พอโควิดมานี่จบจบหมดเลยทุกธุรกิจ นะครับบอกได้เลยว่าจบหมดทุกธุรกิจนะฮะ เอ่อ พอจบพอเริ่มมีโควิดเนี่ยนะครับประมาณมีนาเมษานี่พีคสุดๆนะครับก็มีมาตรการต่างๆของแบงก์ชาติออกมานะครับแล้วก็มาตรการต่างๆเหล่านั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางรายใหญ่ประชาชนทั่วไปที่มีหนี้นะครับเขาก็มีมาตรการพักหนี้ให้จนถึงประมาณ เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ พอหมดมาตรการในการพักหนี้แก้ไขหนี้คือแบงก์ชาติขอความร่วมมือกับกับทุกธนาคารสถาบันการเงินแก้ไขหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ไม่ต้องติดประวัติในเครดิตบูโรนะครับ เออพอหมดเดือนตุลาประมาณปลายเดือนตุลาเนี่ย ผมก็ จัดผมจะพูดในไลฟ์ของผมนะในช่องผมเนี่ยผมจะบอกว่าเออประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยรอดูนะ NPL จะขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอหมดมาตรการเดือนตุลาเนี่ยพฤศจิกาธันวามกราสามเดือนคือหลังจากที่เปิดมาให้ชำระหนี้ใหม่เนี่ยสามเดือนมันจะเป็นหนี้เสียมันจะมันจะมาโผล่ประมาณเดือนกุมภามีนานี่แหละ นะครับแต่ปรากฏว่าก็จะมีหลายๆธนาคารเนี่ยนะครับอย่างลูกค้าของผมหลายๆคนเนี่ยที่ผมทำปรับโครงสร้างหนี้ให้เนี่ยนะครับ หลายๆคนก็เซ็นเซ็นสัญญาเซ็นปรับโครงสร้างหนี้กับลูกกับเจ้าหนี้คือธนาคารไปหลายๆคนนะ เอ่อ ถ้าลูกค้ารายไหนเนี่ยนะครับยังมีศักยภาพนะครับในการทำทำธุรกิจต่อไปได้นะ ก็สัญญาปรับโครงสร้างหนี้หรือแผนแก้ไขหนี้หรือแผนปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันก็ยังพอมีศักยภาพด้วยตัวมันเองคือความหมายคือ มันใช้ได้จริงนะคือเรารับปากเจ้าหนี้แล้วมันทำได้ นะรับปากเจ้าหนี้แล้วทำได้แต่ว่าบางกรณีเนี่ยต่อให้รับปากเจ้าหนี้ ลึกๆในใจก็คิดว่าไม่น่าจะได้หรืออาจจะเหนื่อย พยายามเต็มที่ก็อาจจะเหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่หลายๆธนาคารเนี่ยนะครับหมดมาตรการสิ้นเดือนตุลาที่ผ่านมาของปีหกสองเนี่ยก็จะมีความช่วยเหลือจากแบงก์ออกมาค่อนข้างเยอะนะขยายให้ไปอีกหกเดือน นะก็แล้วแต่เงื่อนไขแต่ละที่ลดดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ มันจะไปออกผลกันจริงๆเนี่ยประมาณนะฮะ ประมาณนะประมาณ เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่แหละ เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านี่แหละ นะ เอ็น พี แอล จะบานสะพรั่ง ทั่วประเทศ <laughs> นี่คือประสบการณ์ของผมนะ เอ็น พี แอล จะบานสะพรั่งทั่วประเทศแน่นอนเลยฟันธงเลย นะครับมันจะมานี่แหละไตรมาสสามเอาเป็นว่าไตรมาสสามของปีหกสี่เนี่ยนะฮะตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะเดือนสองนะ อีกประมาณ ห้าหก เดือนนี่แหละนะครับหนี้เสีย เอ็น พี แอล จะบานสะพรั่ง นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าระดับมันจะขึ้นไปถึงระดับไหนแต่ผมอะ ผมมันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นผมว่าอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะหนี้เสียอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอากันจริงๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารมักจะ ให้ลูกค้าคือธนาคารช่วยลูกค้าสุดๆอะเอางี้แล้วกัน ผมเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าอยู่เนี่ยรู้เลยว่าธนาคารช่วยลูกค้าสุดๆช่วยเพื่อไม่ให้มัน เอ็น พี แอล ปูดไม่ให้มันโผล่นะทำไงก็ได้ไม่ให้มันโผล่แต่รู้อยู่แล้วว่าไอ้วิธีการที่ทำอยู่เนี่ยบางทีมันก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าเอาให้มันไม่โผล่ละกันนะแต่ว่าหลังจากนั้นก็น่าจะน่าจะเรียบร้อยแล้วก็บอกแบงค์ว่าบางทีเนี่ยไอ้ที่เราที่คุณเสนอมาผมก็เห็นด้วยผมก็ดีใจที่ธนาคารช่วยเหลือลูกหนี้นะแต่ว่า ถ้าเราต้องการที่มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงมันต้องไม่ใช่แบบนี้นะแบงก์บอกเอาไปก่อนเอาไปก่อนได้แต่ว่าผมบอกลูกค้าและแบงก์เสมอว่า มันต้องแก้ด้วยความสามารถจริงๆของธุรกิจนะครับ แต่ว่าอย่างบริษัทผมเองเนี่ยจะรับลูกค้ามาเป็นลูกค้าเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าบางเคสบางรายเนี่ย มันก็จะแก้ไม่ได้แล้วต้องบอกลูกค้าตรงว่าพี่ไม่ต้องมาว่าจ้างผมหรอก มันแก้ไม่ได้ธุรกิจพี่ไปต่อไม่ได้ วิธีการเดียวคือยอมมอบตัว <laughs> ยอมมอบตัวคืออะไรมีทรัพย์สินอะไรไหมถ้ามีทรัพย์สินอะไรก็ ถ้ายังไม่โดนฟ้องยังไม่โดนโนติสก็ขายทิ้งไป จริงๆอย่าอย่าเรียกว่าโกงเจ้าหนี้เลยไม่ต้องโกงเอาชีวิตเราอยู่รอดขายทิ้งเพื่อเอามาใช้เลี้ยงดูลูกเมียเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพนักงาน เอากันจนสุดท้ายก่อน นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าดูแล้วมันไม่ไหวจริงหลักประกันที่เราติดหนี้แบงก์อยู่ก็ต้องก็ต้องยอมปล่อยไปหรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็คือไปขายทรัพย์หลักประกันเหล่านั้นแล้วก็มาชำระหนี้แบงก์ซะ ส่วนที่เหลือจ่ายได้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรมอันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าบางครั้งบางธุรกิจ มันไปต่อไม่ได้จริงๆบางธุรกิจของลูกค้ามันไปต่อไม่ได้นะลูกค้าบางรายผมก็จะไม่รับรับมาแล้วปวดหัวและเครียดนะรับมาแล้วก็เราเราก็เครียดแทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รับนะนี่คือความคิดเห็นของผมนะว่า เอ็น พี แอล มันสุดหรือยังนะ นะมันจะสุดกันประมาณน่าจะประมาณไตรมาสสามของปีหกสี่ อันนี้คือผมเนี่ยไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะแต่ผมเป็นระดับปฏิบัติการจริงๆนะผมก็ใช้ ประสบการณ์และก็ สิ่งที่ผมสัมผัสมานะผม ฟันธงเลยว่า ประมาณเดือน เจ็ด แปด เก้า นี่แหละ เอ็น พี แอล ประเทศไทยจะปูด ปูดเลยแหละนะแต่จะกี่เปอร์เซ็นต์ของ สัดส่วนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของหนี้ทั้งหมดอันนี้ตอบไม่ได้แต่ผมว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ที่แบงก์ชาติหรือว่าโดยเฉลี่ยธนาคารว่าประมาณไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านี่ผม ผมเถียงสุดใจขาดดิ้นเลยว่าผมว่าตัวเลขแม่งโม้ จริงๆแม่งหนี้เสียเยอะกว่านั้นเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีนี้ฟังผมบ่นมาสักพักแล้ว เดี๋ยวมาดูเนื้อหาวิชาการกันแล้วกันนะว่า เอ่อในส่วนของวิชาการหรือข้อมูลที่เขารวบรวมมาเนี่ยนะครับผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ย นะครับว่า ทิศทางหนี้เสียนะครับแล้วก็การตั้งสำรองของธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ย ถึงจุดสูงสุดหรือยังนะครับ ข้อมูลออกมาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ นะครับเขาบอกว่านะฮะ วิกฤตโควิดเนี่ยส่งผลต่อวิกฤตเศรษฐกิจและการเงินสะท้อนจากผลประกอบการของแบงก์พาณิชย์ขนาดใหญ่ ห้าแห่ง ที่มีหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน หนี้เสียเพิ่มสูงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่าหนี้เสียเพิ่มเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะ โดยมียอดรวมอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกสาม แสนล้าน นะแล้วทิศทางหนี้เสียและการตั้งสำรองของธนาคารพาณิชย์ไทยในปัจจุบันถึงจุดสูงสุดหรือยังนะครับ ในทุกครั้งนะฮะที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยสิ่งที่มักจะตามมาทุกครั้งก็คือผลกระทบต่อเนื่องไปยังระบบการเงินการธนาคาร ซึ่งผลกระทบของโควิดครั้งนี้นะครับก็ชัดเจนว่าจะส่งผลกระทบมาก โดยเฉพาะในด้านคุณภาพสินเชื่อและสินทรัพย์ของธนาคารพาณิชย์ไทย ธนาคารพาณิชย์ไทยไม่ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์นะ โดยส่วนใหญ่คุณภาพสินเชื่อที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยเป็นผลเนื่องมาจากลูกหนี้สินเชื่อธนาคารพาณิชย์หลากหลายกลุ่มต่างก็ได้รับผลกระทบด้านรายได้ที่หดตัวลงนับตั้งแต่ช่วงต้นที่มีการล็อกดาวน์ไปจนถึง ครึ่งหลังของปีหกสาม ถึงแม้จะมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแต่ธุรกิจและครัวเรือนจำนวนมากยังคงขาดรายได้หรือมีรายได้ต่ำกว่าช่วงเศรษฐกิจปกติ จึงส่งผลให้ไม่สามารถรับภาระการผ่อนหนี้ได้นะครับ ข้อมูลที่ได้จากการรายงานของแบงก์พาณิชย์ใหญ่ห้าแบงก์ แสดงภาพที่สอดคล้องกับที่ได้เล่าไปเบื้องต้นเนื่องจากเมื่อพิจารณาถึงคุณภาพสินเชื่อของธนาคารพบว่านะครับ มีการเพิ่มขึ้นของยอดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คือหนี้เสียเนี่ยของห้าธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ณสิ้นเดือนธันวาคมหกสามนะปลายปีที่แล้วเนี่ย มียอดรวมอยู่กันรวมอยู่ทั้งสิ้น สี่จุดหกสาม แสนล้านนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันคือสิ้นปีหกสองเนี่ยมียอดรวมเพียง สามจุดเก้าสอง นะครับปีหกสอง สามจุดเก้าสอง ปีหกสาม สี่จุดหกสาม นะ มันเพิ่มขึ้นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ระดับสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้จะมีการเพิ่มสูงขึ้นแต่ถือเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเนื่องจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการออกมาตรการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้ทั้งการพักชำระหนี้และการลดดอกเบี้ยตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาหกสามที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนให้ธนาคารพาณิชย์เข้าไปประนอมหนี้และให้ความช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาคุณภาพสินเชื่ออย่างทันท่วงที นะครับ คือกำลังจะบอกว่ามันเหมือนกับ เราค่อยๆเอา เอากระสอบทรายไปกั้นน้ำที่มันกำลังบ่ามากันกันมันก็มันก็บล็อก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 ได้นะแต่ตึกแต่สุดท้ายเนี่ยมันมันเอาไม่อยู่หรอกมันก็จะมาแบบ หลากเลยแหละหลากแบบก้อนใหญ่เลยแหละนะฮะเชื่อผมเหอะ <laughs> ผมฟันธงเลย เจ็ดแปดเก้าเนี่ยเพียบแน่นอนนะฮะ เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านี้หนี้เสียบานแน่นอนนะ อ่ะต่อเขาบอกว่าอ่าโดยได้มีการอนุมัติให้สามารถจัดสินเชื่อเหล่านี้อยู่ในสินเชื่อคุณภาพปกติส่งผลให้ยอดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงแค่หนึ่ง หนึ่ง ในช่วงหนึ่งไตรมาส คือปีหกสามเท่านั้นหลังจากนั้นเมื่อมีมาตรการช่วยเหลือออกมายอดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันแต่ไม่มากเท่าไตรมาสแรกนะครับคือ เอ็น พี แอล มันโผล่ช่วงไตรมาสแรกนะก็บล็อกอยู่นะก็คือไปปรับโครงสร้างหนี้แหละแต่ว่า ปรับไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวก็เสียเหมือนเดิมนะครับ คุณภาพสินทรัพย์ที่ด้อยลงในปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประเด็นที่ธนาคารทุกแห่งต่างเล็งเห็นถึงความเสี่ยง นี้ล่วงหน้าแล้ว จึงได้มีการวางแผนการตั้งสำรอง กันศูนย์นะหรือสำรองหนี้ศูนย์เนี่ยอย่างต่อเนื่องไว้ตั้งแต่ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีหกสอง นะแบงก์เขาเตรียมตัวตั้งแต่ปลายปีหกสองนะ และเมื่อสถานการณ์ความเสี่ยงของคุณภาพสินเชื่อยังมีอยู่ก็ได้มีการตั้งสำรองอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีสองห้าหกสามที่ผ่านมาจนทำให้ยอดการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะสูญของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ห้าแห่ง มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่าระดับ สองแสน ล้าน ซึ่งถือว่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีสองห้าหกสองสูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การระบาดของโควิดระลอกนี้นะครับถือเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ และการฟื้นตัวของรายได้ธุรกิจและครัวเรือน ดังนั้นแนวโน้มคุณภาพสินเชื่อปีนี้น่าจะยังคงเผชิญกับแรงกดดัน จนทำให้ยอดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือหนี้เสียเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากรายได้ในบางธุรกิจเช่นท่องเที่ยวยังมีแนวโน้มต่ำตลอดทั้งปี ทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อการไม่สามารถชำระหนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นนะปัจจุบันมียอดหนี้เสียบางส่วนที่อยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงคุณภาพ ถูกจัดชั้นคุณภาพอยู่ในระดับปกติซึ่งยอดหนี้เสียเหล่านี้มีโอกาสปรับตัวแย่ลงในอนาคต ส่งผลให้ยอดหนี้เสียพุ่งสูงขึ้นนะโดยจากการประเมินของแบงก์ทหารไทยเนี่ยในปีนี้ยอดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยมีโอกาสพุ่งสูงถึงระดับ หกแสนล้าน หรือเติบโตสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติบโตสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกแสนล้านเลยเหรอ สิ้นปีที่แล้วนี่ สี่จุดสี่จุดหกสาม นะนี่จะ หกแสน เลยนะ นะด้วยเหตุนี้นะในปีหกสามที่ผ่านมาจะมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงเป็นประวัติการคือแบงก์ชาติไม่ใช่แบงก์สิไม่ใช่แบงก์ชาติสิแบงก์ธนาคารทั่วไปเนี่ยตั้งสำรองกักเอาไว้คือพูดง่ายปล่อยหนี้เสียไปร้อยบาทก็ต้องสำรองไว้กี่บาทอันนั้นเป็นสูตรของเขานะแต่เขาสำรองว่าถ้าไอ้หนี้เสียที่มันเสียเนี่ยไม่เป็นไรกูกันไว้แล้วมีทุนไว้แล้วพูดง่ายๆนะ คือมีมีทุนที่ต้องกันสำรองไว้สูงเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการของประเทศไทยเลยนะ ความจำเป็นที่ต้องรองรับความเสี่ยงด้านคุณภาพสินเชื่อที่มีโอกาสแย่ลงอย่างต่อเนื่องในปีนี้ ส่งผลให้ในปีนี้ธนาคารพาณิชย์จำเป็นต้องมีการตั้งสำรองต่อเนื่องต่อไปอีก ส่วนในภาพรวมของทั้งระบบเนี่ยธนาคารพาณิชย์ปีนี้การตั้งสำรองอยู่ใกล้เคียงกับปีหกสามที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แสนล้าน ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สูงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นแม้เศรษฐกิจไทยจะมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องประเด็นเรื่องคุณภาพสินเชื่อและการตั้งสำรองในระบบธนาคารพาณิชย์จึงยังคงเป็นประเด็นสำคัญต่อเนื่องในปีหกสี่ที่เราควรจับตามองกันต่อไป การตั้งสำรองเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เสียต้นทุนธนาคารไงแทนที่จะเอาเงินไปปล่อยกู้รายใหม่ๆซึ่งจะทำให้ดอกเบี้ยที่มันในตลาดมันต่ำลงไปกว่านี้ก็มันมีต้นทุนในการต้องไปตั้งสำรองคือพูดง่ายเหมือนกับคุณมี คุณมีสินค้าแต่คุณเอาไปขายไม่ได้คุณก็ต้องมาตั้งกันไว้ในเป็นสต็อกอ่ะ นะเพราะฉะนั้นคุณก็ขายได้แค่เฉพาะ บางบาง มันก็จะมี เขาเรียกว่าไงปริมาณจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมก็พูดไม่ถูกแต่ว่าพูดง่ายคือไอ้เงินที่ต้องไปกั้นสำรองเนี่ยเอามาปล่อยกู้น่าจะดีกว่านะ อ่าถ้ามันไม่มีความเสี่ยงแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเขาถึงต้องกั้นสำรองไว้ไง นะครับก็จะประมาณนั้นอย่างที่ผมเคยคุยกับคุณกรณ์เนี่ยคุณกรณ์จติกาวนิชแกบอกว่า ต้นทุนประเทศไทยต้นทุนธนาคารไทยมันสูงนะถือว่าต้นทุนธนาคารไทยถือว่าสูงแต่ว่าคนไทยเองก็มักจะบอกว่าธนาคารได้กำไรเยอะเงินฝากดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เก็บเงินกู้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าธนาคารมันมีต้นทุนอย่างอื่นนอกจากต้นทุนต้นทุนดอกเบี้ยด้วยนะมันไม่ได้มีต้นทุนดอกเบี้ยเป็นต้นทุนอย่างเดียวนะครับก็โดยสรุปก็คือว่าหนี้เสียเนี่ย ปีนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นประมาณหกแสนล้านจากปลายปีที่แล้วเนี่ยสี่ สี่ล้าน สี่แสน สี่แสนหกหมื่นสามพันนะปีนี้น่าจะหกแสนล้านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกมันกระฉูดแน่นอนนะแต่ว่ายังไม่โผล่ตอนนี้หรอกจะไปโผล่เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านั่นแหละ เอ็น พี แอล นะครับก็ฝากกันไว้แล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะฮะมีหนี้กับสถาบันการเงินหลากหลายสถาบันการเงินคุยไม่ไหวแล้วปวดหัวชิบหายเลยนะครับลูกลูกน้องที่ออฟฟิศก็คุยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแบงค์นะครับ เอ่อคิดถึงบริษัทผมนะฮะ Antonio Attorney นะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio ดูดูตอนท้ายคลิปกับต้นช่วงต้นคลิปก็ได้นะติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะฮะแล้วก็ใส่เครื่องหมาย at แล้วก็ A N T O N I O นะฮะพูดคุยกันนะครับเบื้องต้นกันก่อนได้ไม่มีปัญหานะก็ลองคุยกันก่อนนะถ้าผมช่วยดูแลได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าไม่หนักหนาสาหัสมากเราก็ดิวดิวกันงานกันดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งผมก็ได้งานนะครับลูกค้าก็มีผู้มีประสบการณ์แล้วก็ให้ดีตรงๆกับเกือบทุกแบงก์นะผมรู้หมดอะว่าควรจะต้องเจรจาแบบไหนหรือบางอย่างเนี่ยถ้าคุณต้องการแบบนี้ผมบอกเลยแบงก์เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ได้สุดๆได้ได้แค่นี้แหละนะเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเดินถึงจุดไหนเดินให้สุดถึงจุดไหนและจุดไหนที่เดินสุดมันสุดไม่ได้มันสุดได้แค่นี้ก็ก็ถือว่าดีแล้วนะครับลองดูแล้วกันนะฮะลองเอา พิจารณาดูนะนี่ก็คือโฆษณาบริษัทตัวเองนิดนึงนะครับก่อนจบก็นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ